กาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอน และขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้นได้มาละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันนะครับ ที่หะดีกอตุลมะอาริฟ ห้องเรียนที่มีความสุขที่สุดในโลก เอาเข้าจริงๆแล้ว เอาจริงๆ เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ในหลายๆเรื่องนะครับ หนึ่งในเนียมัตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เรานั้นมีญะมาอะห์ และญะมาอะห์ของเรานั้นก็เป็นญะมาอะห์ที่ค่อนข้างที่จะอัลฮัมดุลิลละห์ซะด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชวนกัน นาซีฮัตกัน เตือนกันนะครับ ในเรื่องราวของศาสนา แล้วก็เนี่ยได้มีโอกาสได้มาละหมาด ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง เพราะครั้งแรกผู้มัดไม่ได้มานะครับ จริงๆแล้วที่ไหนก็จะพูดกันทุกที่นะครับว่าใกล้หมดรอมฎอนแล้วนะ ทุกคนต้องขมักเขม้น ทุกคนต้องขยัน ทุกคนต้อง นบีบอกให้กระชับผ้าเลย แล้วก็ให้ทำอิบาดะห์เยอะๆ จะได้มีโอกาสพบกับคืนไลลาตุลกอดร์ แต่โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ก็ยังต้องพูดแบบเนี้ยเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราอาจจะไม่ต้องพูดอย่างนั้นแล้วก็ได้ ถ้าเรามีความละอายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราหวังในผลบุญในเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรา ถ้าอย่างที่มีโอกาสสอนก็จะพูดง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในอายะฮ์กุรอานใช่ไหม คอยรุมมินอัลฟิชะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความดีให้กับเรา อัลฟุนซะนะห์ บางคนก็ตีความไปว่าอะไรนะครับ 84 ปี จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นอีกใช่ไหม มากกว่า 84 ปีก็มันมากกว่า 8 ก็คือ 85 86 มากกว่า อัลลอฮ์โจย ใช้อะไร โจยหัวมาเลยอะ ว่าใครก็ตามที่ทำอามัลอิบาดะห์ในช่วงนี้ ใครก็ตามที่ขมักเขม้น เขาจะได้ผลบุญขนาดไหน ลองนึกสภาพนะครับ อันนี้ต้องขอมาอัฟนะ ผมว่ามันมีแต่คนโง่เท่านั้นน่ะ ที่อาจารย์บอกข้อสอบว่าเนี่ยกากอไก่แล้วไปกาขอไข่อะ อาจารย์บอกเนี่ยกอไก่ทั้งแถบเลยกาเลยผ่านแน่ๆ เราบอกอ๋อไม่กาผมจะกาขอไข่ ตกสิครับ และอาจารย์ยืนบอกกับผม มีแต่คนโง่เท่านั้นน่ะที่จะไม่ฟังในสิ่งที่อาจารย์บอก ถูกไหม นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา เน้นย้ำกับเรา อยากให้เราไม่มีตรงไหนเลยนะ ถ้าเราเรียนกันมานะ เริ่มตั้งแต่อาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดนี่ตั้งแต่เนียดล้างมือ จนกระทั่งล้างเท้านี่บาปที่อยู่ในตัวเรา อัลลอฮฺตะอาลาให้หลุดออกหมดเลย เราขี่จักรยานขี่มอไซค์เดินมาที่จะมาละหมาดผลบุญก้าวหนึ่งลดบาปก้าวหนึ่งลดโทษ อันนี้หะดีษซอฮีฮ์ ในหนังสือฟิกฮ์ซุนนะห์ก็มี ยิ่งในคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ผลบุญมหาศาลมากเลย แต่มันก็เป็นในสิ่งที่กลับกันสังเกตดีๆนะครับช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเราจะเพลียกันมาก ใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกเหนื่อย ในช่วงนี้อากาศร้อนด้วย แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเนี่ยเมื่อกี้ผมถามมารอฟิกเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์มากิยามุลเลนทุกคืนเลย ใครดีใครได้ครับช่วงเนี้ยถ้าภาษาคุมัดคือใครเห็นแก่ตัวเยอะสุดอะ เอา ใครกอบอะไรได้ตัวเองเอาให้หมด แต่ก็ต้องทำไมครับในบอกแล้วว่าไปกันทั้งครอบครัว พอเวลาเรามีโอกาสแบบนี้ครับต้องตักตวงให้มาก งานก็ต้องทำริสกีก็ต้องหาอามันก็ต้องทำไปคู่ๆกันแต่ถ้าช่วงนี้พักได้ก็เก็บเกี่ยวก่อนเพราะเอาเข้าจริงๆเราไม่รู้เลยว่ารอมฎอนปีหน้า เราจะมีโอกาสที่จะได้มีชีวิตอยู่ในการถือศีลอดอีกหรือเปล่า ตอนนี้ชาวกูโบร ใครที่เฝ้ารอรอมฎอน ถ้าจะมีสักกลุ่มนึงอ่ะที่ไม่อยากให้รอมฎอนจากไปกลุ่มนั้นคือชาวกูโบร ชาวกูโบรไม่อยากให้รอมฎอนจากไป เพราะเขารู้ ผลบุญเขารู้ว่าเขาต้องถูกพักโทษเขารู้ต่างๆว่าเขาต้องเจออะไรมั่งเมื่อพ้นจากรอมฎอนคนบางคนที่รออีดแล้ว เมื่อไหร่จะอีดเมื่อไหร่จะอีดโอ้โหดูอาเลยขอให้วันพุธเห็นนะจะได้พอแล้วไม่ไหวแล้วมันร้อนมากท่านก็ได้แค่เท่านั้นน่ะ ลองตายดูก็ไม่ได้ด้วยไง ดังนั้นช่วงนี้นะครับใครขมักเขม้นใครขยันในการทำอิบาดะห์ นะครับพยายามทำให้เต็มที่หาเวลาพักผ่อนด้วยและเมื่อพักผ่อนแต่เพียงพอนะครับก็ทำอิบาดะห์อย่างเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถ สุดท้ายนะครับประโยคนึงที่คนโบราณชอบพูดกัน แม้กระทั่งนบีก็พูดก็คือ ดุนยาไม่ใช่ที่พัก ลงไปในกูโบสก่อนถ้าได้เป็นผู้ศรัทธาในกูโบจะเป็นที่พักสำหรับเราดังนั้นใครก็ตามเหนื่อยในดุนยาเพื่ออัลลอฮ์ขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์ในดุนยาเพื่ออัลลอฮ์ในกูโบเขาจะได้พักสบาย แต่ถ้าใครก็ตามไม่ยอมขมักเขม้นขี้เกียจและไม่คิดที่จะสรรหาในเรื่องของการทำอิบาดะห์ เขาจะลำบากทั้งดุนยาและเขาจะหายนะทั้งอาคิเราะห์สตาร์ทตั้งแต่อัลลัมบัซซักเลยดังนั้นท่านเลือกเอา โลกหน้าท่านเป็นคนเลือกเองว่าท่านจะเกิดมาในสภาพไหนดังนั้นคำเดียวที่อยากให้มีเกิดขึ้นในหัวใจพยายามแม้กระทั่งผู้พูดเองก็คือคำว่าขี้เกียจ นะครับเหนื่อยพักพักเสร็จลุยต่อครับ นะฝากเอาไว้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ เราจะดูเดือนกันวันอังคารดังนั้นยังมีโอกาสอยู่นะครับอีกประมาณ 3-4 วัน 4-5 วันนะครับก็ลุยกันให้เต็มที่ทำอามันอิบาดะห์ให้เต็มที่และที่สำคัญที่สุดคือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หนักๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เน้นๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เยอะๆเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการขอดุอา อัลลอฮ์ไม่ใจดำ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใจดำนะครับ เมื่อบ่าวคนหนึ่งยกมือขออัลลอฮ์ไม่ใจดำที่จะไม่รับดุอาเรา ดังนั้นอย่าดุอาแบบขอไปทีถ้าเป็นไปได้อยากได้อะไรใส่ไปเลยครับ ครูมา เน้นได้ไหม ได้ทั้งหมด แล้วมั่นใจในดุอาที่ขออัลลอฮ์ไม่ปัดดุอาของคนถือศีลอดและเฉพาะเรื่องช่วงเดือนรอมฎอนด้วยช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งการขอดุอาถ้าเราไม่ขอจะเอาเดือนไหนที่มันได้กว่าเดือนนี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นขมักเขม้นขอดุอาและทำอิบาดะห์ให้เยอะๆนะครับ และอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ไปพักกันในกูโบรและเราจะได้ไปพักกันในสวรรค์ในกุรอานใช้คำว่าเอกเขนกเลยนะ เอกเขนกอะมันขนาดไหนเรานึกสภาพดูแล้วกัน ดังนั้นนะครับอดทนกันอีกนิดพยายามกันอีกหน่อยและขอให้เรามีชีวิตอยู่เจออีกหลายๆรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เอาเชิญคุณครูอัฟฟา